อันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับกับ FC นะฮะวันนี้ก็ทำการอัดคลิป ใหม่นะครับเป็นคลิป การเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โคโรลล่า อัลติส นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดแจ้งเตือนทางกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนะครับ ครับก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับที่ต้องมีก็คือมีเศษผ้านะครับเป็นผ้าเอาไว้เช็ดคราบน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับหลายท่านอาจจะไม่ต้องมีเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับแค่ใช้แค่ตัวนี้ก็พอนะครับตัวเบอร์14นะครับในการถอด น้ำมันเครื่องนะครับตรงที่ท้ายแคร้งนะฮะ ดึงแค่ตัวนี้ออกมามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ต้องใช้แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่คืออุปกรณ์กุญแจถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็หาซื้อตามร้านขายอะไหล่ยนต์ทั่วไปก็มีนะครับ แล้วก็ส่วนที่ต้องใช้อีกตัวนึงก็คือแม่แรงครับแม่แรง อันนี้ใช้แม่แรงแบบ ง่ายๆนะครับที่มากับตัวรถนะครับใช้แค่นี้นะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับเครื่องมือก็มีแค่นี้ครับ ครับก็ทีนี้ก็มาดูน้ำมันเครื่องที่ต้องใช้นะครับเพราะว่ารถผมนี้เป็นรถเก่าแล้วนะครับซึ่งใช้งานมา นานมากนะครับเป็น โคโรลล่า อัลติส นะครับตอนนี้ก็ปีที่16แล้วนะครับเข้าสู่ปีที่16แล้วก็เปลี่ยนแหวนมาแค่1ครั้งนะครับตั้งแต่8ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะครบรอบครึ่งต่อครึ่งนะครับ เปลี่ยนแหวน ลูกสูบนะฮะเปลี่ยนเฉพาะแหวนเฉยๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนลูกสูบ นะฮะ ก็น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์เกรดรวมนะครับ20 50นะครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องที่มันค่อนข้างที่จะหลวมแล้วก็เริ่มเกียดกินน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ผม ใช้เป็นเขาบอกว่าอ่านดูดีนะครับบอกว่าน้ำมันเครื่องเกรดรวมสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินอันนี้เติมได้2ระบบนะครับทั้งดีเซลและเบนซินนะครับ ดีหน่อยนะครับผม มาดูขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตอนแรกนะครับเราก็อาสาดมาปูรองนั่งแล้วครับแล้วก็มุดเข้ามาใต้ท้องนะฮะ นี่ใต้ท้องรถนะครับแล้วก็แม่แรงนะครับ แม่แรงนะครับดูจุดที่ค้ำยานคือจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงกลางนะครับที่แข็งที่สุดนะครับ ก็จะปั่นแม่แรงนะครับ หาจุดที่มันแน่นนะครับก็คือจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ผม เราก็จะหมุนขึ้นมานะครับ ให้ ไม่ต้องเอา สูงเยอะนะครับ เดี๋ยวแม่แรงจะล้มนะครับ ต้องดูระดับล้อรถด้วยนะครับ ว่า ให้มันติดพื้นนิดหน่อยนะครับ อย่าสูงมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว แม่แรงจะล้มนะฮะทำให้เกิดอันตรายกับตัวเราได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้สิ่งต้องมีอีกหนึ่งก็คือนะครับ ที่รองน้ำมันเครื่องเก่านะฮะ ถึงที่เราต้องมาหาใต้ท้องรถก็คือ ตำแหน่งนะครับน็อตล็อกน้ำมันนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกท่านนะฮะ ถอดตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะน้ำมันก็จะได้ไหลออกนะครับ นี่เป็นเบอร์14นะฮะ อาจจะแน่นหน่อยนะฮะถ้ารถบางคันอาจจะแน่นนะฮะ แต่ผมนี่ขันบ่อยนะฮะไม่ได้ขันให้มันแน่นนะครับ ขันไว้แค่รวมๆก็พอ นี่ถอดได้เลยนะครับ ลองมันจะไหลลงนะครับเนี่ย น้ำมันเครื่องก็ไหลแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอให้ ไหลจะหมดนะฮะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ในช่วงที่น้ำมันเครื่องใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูหาตำแหน่งถอดไส้กรองรอแล้วนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือไส้กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ อาจจะแล้วแต่บางคันนะฮะ บางคันก็อาจจะสกปรกมากบางคันก็อาจจะไม่สกปรกเลยนะฮะแต่มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ใต้ท้องรถเหมือนกันนะฮะ ให้เราเอากุญแจที่เตรียมไว้นะฮะตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปครับ จะมีล็อกของมันอยู่นะฮะ สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ถ้ามันแน่นนะฮะเนี่ยฮะที่สวมกุญแจบล็อกนะฮะถ้ามันแน่นนะฮะก็จะมีตัวใช้ช่วยขันนะฮะแต่ถ้าอันนี้มันไม่แน่นผมก็ใช้มือจับนะฮะหมุนออกได้เลยนะครับ นะฮะหมุนออกได้เลยนะครับ นะฮะ พอหมุนรวมๆแล้วนะครับ เราก็ดึงกุญแจออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดึงออกนี่ถ้าถอดออกมาเลยมันจะถอดไม่ได้นะครับ มันจะแน่นนะฮะมันจะล็อกติดกันนะครับ นี่เราก็เอาที่รองนะครับ มา เลื่อนที่รองมานิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่ค้างอยู่ไส้กรองนี่จะไหลลงนะครับ ดูนะครับ นะฮะไหลลงนะฮะถ้าเราไม่รองไว้มันจะหกพื้นนะครับ เปื้อนนะฮะเราก็ปล่อยให้ น้ำมันเครื่องนะฮะหายสักครู่นะครับ แล้วเราก็หมุนออกได้เลยนะครับ หมุนแล้วก็คว่ำนะฮะคว่ำใส่นะครับ แบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเปื้อนพื้นนะครับ นี่นะอันนี้คือไส้กรองเก่านะครับ ทีนี้เราพอถอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ผ้าที่เตรียมไว้นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ให้มันดูสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่นะฮะใส่กรองนะครับน้ำมันเครื่องนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือตัวใหม่นะครับจะไม่มีร่องรอยนะครับการผ่านใช้งานนะครับ ทีนี้เราก็หมุดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเตรียมไว้นะฮะเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูหน้าแปลนอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราถอดออกแล้วว่ามันมีน้ำมันไหลออกมาอีกหรือไม่นะครับ เราก็ทำถ้ามันมีแบบนี้เราก็ทำการเช็ดออกนะครับให้มันสะอาดที่สุดนะครับ อย่าให้มีรอย น้ำมันอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันจะ รั่วนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องรั่วไหลออกมานะครับเราเช็ดออกให้มันแห้งนะครับอันนี้คือแห้งแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปนะครับหมุนไปทางขวานะครับ ลืมบอกไปออกหมุนซ้าย เข้าหมุนขวานะครับเกี่ยวนะครับ หมุนนะครับแล้วก็เอา ประแจนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ สวมนิดนึงนะครับเพื่อให้มันจับถนัดมือนะครับ เราไม่ต้องสวมบล็อกนะฮะเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวนั้นขันแน่นเดี๋ยวยางโอริงมันจะขาดนะครับเราขันหมุนแค่ตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวโอริงมันจะขาดทำให้น้ำมันรั่วนะครับ แล้วก็ถอดออกครับผมพี่นันว่าใส่กล่องก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็รอน้ำมันเครื่องให้มันหยด ให้หมดนะฮะแค่ติ้งๆแค่นี้ยังไม่พอนะครับ เพราะว่านี่เป็นเราทำเองนะครับ ถ้าไปช่างตัวไปก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรารอให้มันหมดก่อนนะครับ โอเคครับนะฮะเราก็พอถึงจังหวะหนึ่งที่น้ำมันมัน นะครับไหลเบาๆแล้วนะครับเราก็เช็ดออกนะครับให้มันแห้งสะอาด นะครับแหย่เข้าไปในรูเลยนะครับ พับผ้าเล็กๆแล้วก็แหย่เข้าไปในรูนะฮะเพื่อที่ ความสะอาดนะฮะ โอเคทีนี้เราก็เอาน็อตนะที่ถอดออกนะครับมา เสียบเข้านะครับขันเข้าเหมือนเดิมนะครับ ระวังมันจะ ปีนเกลียวด้วยนะครับต้องพยายาม นะครับอย่าเพิ่งใช้ประแจบังคับนะฮะ ให้ใช้มือนะครับหมุนก่อนนะครับ หาจังหวะเกี่ยวมันก่อนนะฮะ ค่อย ขันเข้านะครับเบาๆนะครับไม่ต้องตึงมากนะครับ ถ้าตึงมากเดี๋ยวมันจะ เรียกอะไรมันหวานนะฮะ สาช่างนะฮะเรียกว่ามันหวานนะครับ นี่ครับเนี่ยขันเข้านะครับ ตึงมือก็พอนะครับอย่าขัน แรงนะครับ เพราะว่ามันแค่ล็อกน้ำมันเครื่องไว้เฉย เรียบร้อยนะครับเราก็เช็ดออกนะครับ โอเคครับ นะฮะเราอย่าเพิ่งลงแม่แรงนะครับ ต่อไว้ตรวจดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำข้างล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูข้างบนทีนี้นะครับเราก็จะมาหาตำแหน่งนะฮะในการเติมน้ำมันเครื่องคืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งน้ำมันเครื่องจะเป็นฝาหยักๆไปนี้แล้วก็มีรูปคำว่า Engine Oil นะครับข้อความภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับ เช็ดรอบๆเลยนะฮะ ให้ไม่ให้มีคราบฝุ่นนะครับ เช็ดให้มันสะอาด ก่อนที่จะเปิดนะครับอย่าเพิ่งหมุนทันทีนะครับ ต้องเช็ดก่อนนะครับ ก็หมุนไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับหมุนซ้ายออกนะครับ นี่คือหมุนออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ให้ไว้ตรงนี้นะครับข้างๆนี้แหละ แล้วก็ใช้ผ้านะครับนะฮะ ด้านที่สะอาดนิดนึงนะครับปาดนะครับ ปาดไปอย่างนี้นะครับ พยายามอย่าให้มีเศษอะไรหล่นลงไปนะครับ โอเคครับทีนี้ก็สะอาดแล้วนะครับผม โอเคครับพอเราเช็ดสะอาดแล้วนะครับเราก็จะมาดูตำแหน่งนะครับก็คือดึงที่วัดน้ำมันเครื่องคือตรงนี้นะครับ เป็นสายแบบนี้นะครับก็จะเขียนว่า Engine Oil นะครับเพื่อเช็คระยะนะฮะก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมานะให้สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากที่เราถอดน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้านะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็พับนะครับ แล้วก็ลูดออกเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าเราจะเติมน้ำมันเครื่องยังไงนะครับเราก็เปิดฝาแกลลอนน้ำมันเครื่องที่เราซื้อมานะครับ หมุนไปทางขวาเหมือนกันนะหมุนไปทางซ้าย ซ้ายออกนะครับอย่างนี้นะครับออก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นฝาซีลนะครับเราก็ทำการเจาะ ก็ต้องมีนะครับไม่ใช่เจาะลงตรงกลางนะครับต้องเจาะขอบๆครับ เพื่อไม่ให้มันน้ำมันมันกระเด็นนะครับแล้วเราก็อย่างนี้นะครับแหวกออกไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปเจาะตรงกลางเลยน้ำมันมันจะกระเด็น <laughs> แล้วมันจะมาโดนเราโดนตาโดนอะไรนะครับเราฉีกออกให้หมดเลยนะครับฝาแกลลอนไม่ต้องเหลือนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทลงนะครับเทเติมใส่ในปริมาณนะครับ4ลิตรนะครับแต่เราก็เขียนไว้ ว่า5ลิตรนะครับ ก็คือเราต้องเหลือในแกลลอนไว้ในแกลลอนนี้ลิตรหนึ่งนะครับ เราเติมแค่4ลิตรก็พอนะครับ โอเคครับมาดูขั้นตอนวิธีการเติมนะครับ เราไม่ใช่เติมด้านตั้งนี้นะครับต้องเติมด้านตะแคงนะครับเอาทางแบนนะครับไม่งั้นน้ำมันมันจะกระเด็นนะครับต้องใช้ ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนี่ผมทำมาจนชำนาญแล้วนะครับ ก็เติมแบบนี้นะครับ ค่อยๆเติมนะจะเติมเร็วนะครับไม่งั้นมันจะล้นนะฮะ ทำให้ เพราะว่ารูน้ำมันที่ไหลลงนี้มี มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันเล็กนิดเดียวเองนะครับ เราต้องค่อยๆเติมนะครับแล้วก็เหลือไว้ในแกลลอนนี้ประมาณ1ลิตรนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเราทำเองเราก็รู้เองนะครับ ถ้าเราจ้างช่างเรามีเงินเราก็จ้างช่างให้เขาทำให้นะครับ ถ้าช่างเขาว่างพอเขาก็ทำให้เราเร็ว นะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำว่าให้ทำเองที่สุดนะครับ ว่ารถเราจะได้รู้ว่า ตรงไหนเสียตรงไหนดีด้วยนะครับ หลังจากที่เติมแล้วผมก็เหลือไว้ประมาณ1ลิตรนะครับ นี่คือเหลือไว้ประมาณ1ลิตรนะครับ อยากรู้ได้ไงว่าพอดีหรือยัง เราก็ รอประมาณสักนิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำมันมันไหลลงไปข้างล่างหมดนะครับแล้วก็จะมาเอาสายวัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบดูนะครับเสียบลงนะครับ เพื่อ เช็คดูระยะน้ำมันนะครับ เนี่ยนะน้ำมันเครื่องก็จะ ประมาณนี้นะครับมันจะมีจุด หนึ่ง นะครับตรงไหนครับ จุดหนึ่ง แล้วก็จุด สอง สองตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งจุดสองให้มันถึงจุดสองนะครับ แต่นี้ก็ ใกล้ถึงพอดีนะฮะ แต่ในที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับอันนี้คือ ยังไม่ถึงนะฮะยังไม่ถึงจุดสองนะครับก็เติมไปอีกนิดนึงนะครับ ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ เติมเผื่อขึ้นมาให้มันเลยขึ้นมาประมาณนิดหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 2-3 มิลประมาณ2มิลลิเมตร ดูจาก มิลลิเมตรในหน้าบรรทัดนะฮะ เราจะเติมหมดนะครับถ้าเติมหมดมันจะล้นนะครับแล้วทำให้ พวกยางโอลิงต่างๆนี้ จะมีปัญหาตามมาทีหลังได้นะครับ ถ้าเราเติมล้นนะฮะอันนี้พอดีขีดเลยนะครับ เห็นไหมครับพอดีขีดเลยนะฮะ เราต้องเผื่อเวลาเราสตาร์ทเครื่องด้วยนะฮะ น้ำมันเครื่องก็จะไหลเข้าไปอยู่ในไส้กรองนะครับอันนี้ผมเติมเผื่อเรียบร้อยนะ มันขึ้นมานะครับขึ้นเกินนะโอเค เราก็พอดีแล้วนะครับ เสียบเลยนะครับผม โอเคหลังจากเราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เช็ดนะครับเช็ดฝา นะครับเพื่อทำความสะอาดนะครับ ไม่ให้มีคราบนะครับถ้ามันมีคราบน้ำมันไว้ฝุ่นจะมาจับนะครับตรงนี้เรามันเห็นมันสกปรกเราก็เอาผ้าเช็ดออกหน่อยก็ดีนะครับ เช็ดฝา นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสะอาด แล้วก็หมุนนะครับทางขวานะครับปิด เข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือสายวัดก็ยัดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับดึงขึ้นมาดูอีกรอบนะครับเพื่อความชัวร์ว่าน้ำมันพอดีไหม เนี่ยนะครับระดับน้ำมันเลยมานะครับนิดหนึ่งนะครับประมาณ5มิลลิเมตรนะครับเพื่อไหลเข้าไปในไส้กรองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาดูข้างล่างรถนะครับว่า มี คราบรั่วอะไรไหมนะครับ ดูตรงจุดน็อตนะครับ แบบนี้นะครับถ้าแห้งก็ถือว่าผ่านนะครับถ้ามีรั่วเราก็ต้องแก้ไขนะครับ ดูตรงน้ำมันเครื่องตรงไส้กรองตรงอะไร ให้เรียบร้อยนะครับว่าไม่มี คราบรั่วใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับหลังจากที่เราทำด้านหน้าเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเช็ค engine เครื่องนะครับ แล้วก็เสียบกุญแจรถเข้านะครับในที่สตาร์ทเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ on ก่อนนะครับ แล้วก็ดูที่ทริปนะฮะดูนะครับที่ ตำแหน่งนะครับ ตัวเลข เนี่ยนะฮะกิโลนะครับ จะมี trip A trip B นะฮะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกิโลรวมนะฮะโดยรวมของรถนะครับ OD นะครับ เรากดไปที่ trip B นะครับ trip A นี่ผมจะปรับปริมาณการวิ่งของรถของแต่ละคันนะครับอันนี้ trip B นี่คือ น้ำมันเครื่องที่ผมเปลี่ยนมารอบที่แล้วผมจะลบเป็นศูนย์นะกดแช่ไว้นะครับให้เป็นศูนย์อย่างนี้นะครับ นี่คือทริปของน้ำมันเครื่องของเรานะครับในรอบต่อไปเราก็มาดูตรงนี้แหละนะครับว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนตอนไหนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ดูกดดูไปเรื่อยๆนะครับ พอปรับศูนย์เสร็จแล้วนะครับเราก็กดสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็อย่าเพิ่ง เหยียบคันเร่งนะครับสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับรอบอยู่ที่900นะครับ เราก็ปล่อยให้เครื่องมัน run ก่อนนิดนึงนะครับให้ไฟน้ำมันเครื่อง engine ตรงนี้ดับนะฮะ พอมันดับแล้วเราก็โอเคเราก็เร่งได้นะครับ เร่งไว้สักครู่นะครับทีนี้ เราก็ปล่อยให้รอบปกตินิ่งนะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ดับเครื่องครับ ดับเครื่อง นะครับ หลังจากที่เรา เข้าไปสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้แล้วนะครับเราก็มาเช็คความเรียบร้อยที่หน้าเครื่องนะครับดูว่ามีคราบอะไรโผล่มาไหมนะครับ แบบนี้นะครับค่อยๆดูไปก่อนนะครับแล้วก็ดึงน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับดึงที่วัดขึ้นมา แล้วก็เช็ดออกนะครับ เช็ดออกอย่างนี้ให้สะอาดนะครับแล้วก็เสียบลงไปใหม่ครับ แล้วก็ดูว่าดูระดับไหนนะครับ มันอาจจะใสมากนะครับเพราะน้ำมันเครื่องมันใหม่นะฮะ โอเคหายไปตรงขีดพอดีนะครับก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องมันเข้าไปอยู่ในไส้กรองพอดีแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราดู ระดับน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ไปดูเช็คระบบ รั่วต่างๆที่เราทำไว้นะครับ เราก็สตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับรูปน้ำมันเครื่องหายนะฮะ โอเค ทีนี้ เราก็ไปดูส่วนต่างๆของเราที่เราทำไว้ว่ามันมีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ รอบนี้เราไม่ต้องดับเครื่องนะครับเราสตาร์ทเครื่องไว้เลยนะฮะ สตาร์ทเครื่องไว้ เราก็ดูต่างๆนะครับว่ามีรอยรั่วตรงไหนไหม นะครับ ดูข้างล่างครับ มีรอยรั่วไหม ไม่มีรั่ว ก็ถือว่า ขั้นตอนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเรานะครับ ถือว่าสำเร็จครับผม โอเคครับ พอเราดูแล้วไม่มีรอยรั่วอะไรแล้วนะครับเราก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ออกจากใต้ท้องรถนะครับโดยเฉพาะถังรองน้ำมันเครื่องนี้นะครับ ค่อยๆลากออกมานะครับ นะฮะค่อยๆลากออกมาไม่งั้นมันจะหกเหลือเทอะนะครับ เราก็เอาแม่แรงลงนะครับ แม่แรงลงนะฮะ วิธีเอาแม่แรงลงก็คือหมุนจับแบบนี้นะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ แม่แรงก็จะไหลลงนะครับ แบบนี้นะครับค่อยๆเอาลงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทับเรานะฮะ อันตรายก็จะเข้ามาหาเรานะครับ นี่นะครับ นี่ฮะถอดแม่แรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงแม่แรงออกมานะครับ จากใต้ท้องรถนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปนะฮะสาธิตวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โคโรล่า อัลติส ไปแล้วนะครับนี่ครับเป็นลูกรถรุ่นนี้นะครับรีโมนะฮะ อัลติส รีโม 2001 ถึง 2008 นะฮะ 2004 นี่เปลี่ยนเหมือนกันหมดนะฮะ หน้าตาก็เหมือนกัน จะมีแต่ 2012 นะฮะ แล้วก็ ขึ้นมานะฮะจะเป็นอีกกรองแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็นไส้กรองแบบไส้กรองกระดาษนะฮะ จะมี 2 รุ่นรุ่นดูโอพวกนี้ ขั้นตอนการทำก็อาจจะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตในคลิปต่อไป นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ